วิทยาลัยสารพัดช่างสุราษฎร์ธานี ร่วมกับโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานี สื่อวีดิทัศน์การเรียนวิชานวดแผนไทยชุดนี้จัดทำขึ้นภายใต้ความร่วมมือระหว่างโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานี และวิทยาลัยสารพัดช่างสุราษฎร์ธานี เพื่อสร้างและส่งเสริมวิชาชีพการเป็นหมอนวดแผนไทยให้กับคนตาบอด สงวนให้เป็นสื่อในการศึกษาของคนตาบอดเท่านั้น โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคใต้ จังหวัดสุราษฎร์ธานี สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ สองสองสี่ หมู่ สี่ ตำบลขุนทะเล อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ภายใต้การบริหารงานโดย นางทิติมน ทิติไวฑูรย์ ผู้อำนวยการ โดยยึดหลักวิสัยทัศน์ที่ว่าพัฒนานักเรียนให้มีความพร้อมทางวิชาการ มีทักษะการดำรงชีวิตตามศักยภาพ โดยบุคลากรและสิ่งแวดล้อมที่มีคุณภาพ ภายใต้การบริหารจัดการที่ยึดหลักธรรมาภิบาล สื่อการเรียนสำหรับคนตาบอด วิชานวดแผนไทย เรื่องท่านวดแขน
ต่อไปนะครับก็จะเป็นท่าที่หกนะครับซึ่งจะเป็นท่าของการนวดแขนนะครับ ก็จะมีขั้นตอนดังนี้นะครับขั้นตอนแรกนะครับ เริ่มจากจับแขนผู้ถูกนวดหงาย และนวดแนวแขนแนวที่หนึ่ง อยู่ ตรงกลางของ ข้อมือนะครับ นวดขึ้น ไปจนถึงข้อพับ แขนแล้วลงมานะครับ
ได้
แนวที่สองนะครับแนวที่สอง เยื้องไปทางนิ้วก้อยเล็กน้อยนะครับ แล้วกดขึ้น ไปจนถึง พับแขน ลงนะครับ แนวที่สามนะครับเจียงไปทางนิ้วโป้งนะครับ กดในลักษณะเดียวกันขึ้นไปจนถึง พับแขน ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผู้นวด ค่อยๆหมุนตัว หันหน้าขึ้นหาศีรษะผู้ถูกนวด จับแขนผู้ถูกนวดเหยียดตรง ขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไป ใช้ อุ้งมือคู่ กดไล่ตั้งแต่ต้นแขน จนถึง ข้อไหล่ แล้วก็ลงนะครับ
อืม ได้
ขั้นตอนต่อไปนะครับ หมอนวดใช้มือข้างที่อยู่ด้านนอก จับข้อมือผู้ถูกนวดเอาไว้ มืออีกข้าง เปิดลมแขนนับหนึ่งถึงยี่สิบนะครับ ซึ่งประตูลมแขนจะอยู่ที่ บริเวณซอกข้อพับ ระหว่างไหล่ต่อแขนด้านในนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผู้ถูกนวดใช้อุ้งมือคู่ไล่ลงมา ผู้นวด ขั้นต่อไปนะครับ ผู้นวดค่อยๆหมุนตัว หันหน้าเข้าหาผู้ถูกนวดและคว่ำมือ ผู้ถูกนวด คว่ำมือนะครับ นวดเส้นซอกซอกกระดูกแขนผู้ถูกนวด ถึง ถึงข้อศอกนะครับ ลง นะครับนวดลง ขั้นตอนต่อไปนะครับใช้อุ้งมือคู่ นวดแขน ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผู้นวด จับ ปลายมือผู้ถูกนวดขึ้นในลักษณะชันแขน แล้วค่อยๆผลักแขนขึ้นข้างบนให้ ผู้นวดนะครับ ใช้ มือข้างหนึ่งจับมือผู้ถูกนวดไว้อีกข้างหนึ่งค่อยๆนวดบีบ ที่ต้นแขนด้านในผู้ถูกนวด ขึ้นลงนะครับ
อืมพอละ ว่ามา
ผู้นวด จับแขนผู้ถูกนวดขึ้นในท่าชันแล้วนวดฝ่ามือผู้ถูกนวด
มา อันนี้นะ
โดยนวดได้ทั่วทั้งฝ่ามือนะครับ เมื่อเสร็จแล้วให้พลิกไปนวดหลังมือ นะครับ ใช้มือข้างหนึ่งนะครับ จับข้อมือผู้ถูกนวดเอาไว้ และใช้มืออีกข้างค่อยๆดึงนิ้วผู้ถูกนวดนะครับ ผู้นวดใช้ มือประสานมือกับผู้ถูกนวดหมุน ข้อมือผู้ถูกนวด เข้าในและออกนอก ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผู้นวด ใช้ มือประสานและโยกขึ้นลง มือผู้ถูกนวด และค่อยๆดึง ผู้ถูก ดึงมือออกจากมือผู้ถูกนวด นะครับเป็นการเสร็จท่าที่หกนะครับ